ตรวจอาวุธจิ้ม กด ค้าง 1 2 3ยกมือถอยหลัง2ก้าว มาดูทีนี้ <coughs> จะสอนตรวจอาวุธ3ขั้นตอน ขั้นตอนที่1แหย่เข้าไปก่อน ชักขึ้นมาก็กดปุ่ม ไม่มีซองก็ต้องกดเข้าใจไหมครับ ค้างสไลด์ นิ้วนอกกรงไกนิ้วนอกกรงไก ได้ยินนะนิ้วอยู่นอกกรงไกนะ ปากกระบอกชี้ไปยังทิศทางเป้าหมายทิศทางที่ปลอดภัย ไม่ใช่พอชักปืนปุ๊บก็หันไปทางนี้ไม่ได้นะไปทางนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับค้างสไลด์เสร็จปุ๊บสมมุติว่าแนวปืนอยู่ทางนี้นะสมมุตินะ1 eyes ใช้ตามองเข้าไปที่รังเพลิงก่อน ตามอง ถ้าไม่มั่นใจ double check เป็นการตรวจการเวลากลางคืนใช้นิ้วก้อย คว่ำมือเข้ามานะเอาหลังมือเข้ามาปืนนี้ก็ตะแคงอย่างนี้แล้วก็แหย่เข้าไปในรังเพลิง เป็น touch check eyes check แล้วก็ touch check นี่นับหนึ่งนี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง จะต้องแหย่เข้าไปในรังเพลิงเข้าใจไหมครับแหย่เข้าไป2ดึงปืนเข้ามา ปากกระบอกชี้ไปด้านหน้า อย่าชี้ขึ้นข้างบน อย่าเอาลงพื้น ชี้ไปตรงๆแล้วก็ก้มลงไปมอง ก้มลงไปปุ๊บเราจะเห็นว่า มันมองทะลุถูกไหม มองทะลุ จากนั้นเอาหัวมือแหย่ข้างล่าง แล้วก็ใช้นิ้วไหนก็ได้ที่ถนัดนิ้วก้อยก็ได้มันเล็กดี ปาดหน้าลูกเลื่อน เป็นการทำความสะอาดอย่างหนึ่งกับสองเป็นการเช็คดูว่าหน้าลูกเลื่อนแตกไหม มีเศษอะไรติดค้างไหม ดูว่าตัวเตะปลอกปกติดีไหมขอล้างปลอกปกติไหม แลมถูกต้องไหม ปืนไม่พังนะครับต่อไปขั้นตอนที่3ปล่อยสไลด์ไปข้างหน้าก่อน แล้วก็ยกขึ้นมาในท่าโคบาแลก กระชาก3ครั้ง มือเนี้ยหนีบที่ด้านท้ายอย่าไปจับด้านหน้า ถ้าอยากจับไปฝึกให้ชำนาญอย่าไปกำที่ปากกระบอกแบบนี้ แต่ถ้าเป็นไปได้ ให้จับตรงนี้ แล้ว ล็อกแขนไว้ อย่าดึง ให้ชกไปข้างหน้า2 3 3 ครั้งอีกทีนะ ปล่อยก่อนนะครับอนุญาตให้กดนะแต่ถ้าจริงๆอยากให้ทำแบบนี้ แล้วก็1 2 3หลังจากนั้นเล็งไปที่ backstop อย่าเล็งใส่เป้า เป็นการฝึกเวลากลางคืน คิดว่าเป็นเป้าไม่ใช่เป้าเป็นหลังเพื่อน นะครับ เล็งไปที่ backstop อย่าสูงอย่าต่ำ ให้แนวขนาน แล้วก็ ลั่นไกจริงๆหลังจากลั่นไกแล้วเก็บปืนทันที